สาธุ สาธุ สาธุเด้อ เจ้าที่เจ้าทานนางน้อยธรณี สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่สิงสถิต ณ บริเวณแห่งนี้ ปู่ ส.ราชวงศ์ เจ้าพ่อขุนเมืองผู้เรืองเดช มื้อนี้ลูกหลานทีมงานแอ๊ดเทวดา ได้นำบั้งไฟล้านท่อแปดได้มาถวายปู่ ส.ราชวงศ์ ตามที่ได้คำมั่นสัญญาไว้ มื้อนี้ลูกหลานได้เฮ็ดมาถวายแล้ว ก็ขอให้ปู่นำเบิ่งนำแยง นำรักสมรักษา ให้บั้งไฟล้านบั้งนี้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ได้เวลาได้หลาย ขึ้นคล่องๆ งามๆ ตลอดปลอดภัย หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ให้ได้เวลาได้หลาย พร้อมด้วยกับมีบั้งไฟน้อยท่อแปด ท่อห้าสองบั้ง ของชุมชนหมู่ที่ 9 บั้งหนึ่ง แล้วก็ของวัดบ้านหัวเมืองบั้งหนึ่ง ขอให้บั้งไฟทั้งสามบั้งนี้ บ่ว่าจะเป็นท่อแปด ท่อห้า ขอให้ขึ้นสูงๆ ลงช้าๆ ทำเวลาได้หลายๆ ได้ชื่อได้เสียงมาสู่บ้านหัวเมืองเฮาเด้อปู่เด้อ สาธุ สาธุ สาธุ
มันหมานเด้อปู่เอ้ย มันหมาน สามบั้งสี่บั้งนี่ละ นะ
มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ บริเวณฐานจุดบั้งไฟบ้านหัวเมืองนะครับ เต็นท์ใหม่ครับ แอ๊ดเทวดา ขวัญใจมหาชน โอ้ ขอทาเลยนะครับ ส่วนทีมงานบั้งไฟล้านเฮาก็กำลังจะเอาอุปกรณ์เอาหางเอาบั้งลงนะครับ ช่วยกันคนละไม้คนละมือ ที่เอาบั้งไฟล้านลงมัดนะครับ ตอนนี้ทางทีมงานเฮาก็กำลังจะพลิกเอาแต่บั้งเด้อ พลิก ลูกพี่ว่าพลิกเอาแต่บั้งลง พลิกเอารางออกนะครับ แล้วเฮาก็สิเอาแต่บั้งลงมาใส่รางมัดเลยนะครับ ลงหัว ลงหัว ไป ได้แล้ว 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 อย่าบอกอะไร คนมันต่อขากัน
เฮ้ย คนเก่งเลยเหรอ
มาฮอดมาถึงเป็นที่เรียบร้อยครับ ทีมงานครับ ผู้ใหญ่กำคนโก้กำลังมัดไม้ดาม มัดลวด มัดไม้ดามไฟล้านอยู่นะครับ ก็สิขึ้นเอาทรงแบบนี้ไว้ก่อนนะครับ แล้วจั่งดึงพร้อมกันสองข้างนะครับ มันจั่งแน่น ส่วนทางด้านในนะครับ ว่าจารย์เหลียง เทพกาโตะกำลังทำการ บั้งแรก
ไฟมีไว้
ลูกพี่ข่อยเป็นคนบ่มีไฟไหมเจ้าเป็นคนมีไฟบ่
จานมีไฟบ่
แต่แม่นลูกพี่เป็นคนมีไฟก็เอามาให้ผมยืมก่อนซะ อย่าว่าสั่นว่าสี่ทอถือว่าขอกัน
เนี่ยยืมก็ว่ายืมยังขอ
โอ้ยกูใส่จานเลยพุ่น
<laughs> เออ
ภาษาละมาให้กูว่าพุ่น
เอาไว้ให้อันอยู่ปูพุ่นละ เออครับพอได้แล้วครับได้แล้วครับได้แล้วครับเอาไว้เลยบ่ ให้ผมเอาเลยได้ไหมของฟรีบ่เอาแต่ ซ่องผ้าป่านั่นล่ะผมนั่น
เอาบ่
บ่เอาติดมาเพียอยู่นะ ข้างล่าง เพียเอามาเพียอยู่
ครับผมครับผมขอบคุณครับ
นั่น เตือนแดงๆกดลงมาหน่อยแล้วดึงขึ้น
การมัดของไฟ การมัดลวดนะครับ เอาสิบ่มีหม่องทกได้เฮ้ยเอาออกบ่ พ่อบ่ซ้ำนั่น
มีใหญ่มี
เลย
ว่าพ่อ
บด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 ไอ้ขอ10 รอบ 10 รอบ4 ปอ
เอาไอ้พวดตอนนั้นสอนมา
กลางที่ไหนตอนนั้น
เอาอยากบอกพี่ไอ้ มันหน่อยขวดมันอยู่คน
เดี๋ยวสิเดี๋ยวไม่ มาจะของมันจะบ่ของ
เอามาทางนี้เฮีย
มันต้องเอาตัวนี้ออกก่อน
ฟังมาเลย
ไม่มาทีละขวดนะข้อจานนะ
ย่ามันหลอกย่ามันหลอก
มาแล้วมาแล้ว
โทรศัพท์เพื่อน
ฮัลโหลครับ
เสียงโทรศัพท์เจ้าของคน
ฮัลโหล
ครับผม
ได้ยินไหมนี่ อ๋อครับนี่เดี๋ยวนะครับ
อยู่บ่าย 3
มันเข้ามาเวลามันบ่าย 3เวลาอยู่
หนังไก่นะครับเกี้ยนปึ๊บหลอด
ของบ้างครับ
หนังไก่ดึงสามรอบ
เอาไม่บัน
โอ้เลยมาตรง
ได้
โอ้ท่าน
เดี๋ยวมาทางนี้แล้วเฮ้ย เอาทางนี้โหลด
ท่านมีเสีย
บอกเอาไว้ไหมไว้ไหม
อยู่บ่าย 3พุ่นครับ
โอเค
ผมไปแล้ว
โอเคนะ
สามพ่อน
แค่นี้เอา
เนี่ยมีเจ้าหัวเลยเนาะเวลา เอานี่เกี่ยวนะ
ตอนนี้กำลังจะทำการ
เอาน้ำแข็งออกเนี่ยน้ำแข็ง
ล้มหางล้างหู้นะครับบั้งไฟล้านนะครับ กำลังจะล้มหางล้างรูนะครับบั้งไฟล้าน จากทีมงานเนเทวดาครับ เอาพร้อมครับพร้อมครับ
เอา
เบี่ยงมาเลยนะเบี่ยงมา
โอ้ยเบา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 อย่าสูงเงี้ย
เบาๆนะครับเบาๆนะครับ
ไป
เอา
จังไดมันหนักปะสัน เบาเบาเบาคนมา
หางได้หางได้หางได้อยู่หางวิทย์อยู่ เอาวางเลย ได้ทุกลูกคน ได้หรือเปล่า
เดี๋ยวมาท่านเดี๋ยวมานี่ โอ้ยไปมัด
ท่านนายกว่าจะร่วมเป็นเจ้าภาพ
ไป
เดี๋ยว
ไปมัดบังไฟมาอีก
เอาถ้า 1,000 บาทได้แก้วเยตีหนึ่งใบนะบ่เอาแก้วเยตีบ่เอาอันเอาเดี๋ยวให้ลูกพี่ใส่น้ำก่อน
รับ
มาดาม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 
มาดามมาข้างหน้ามา ไปบางแรกตรวจแล้วจะขาดเลยวะ
โอ้ สั่งใหญ่ขึ้นไปบ้านกับน้ำเท่านั้นตัวเนาะ
แต่ละไม้มัน
ตอนนี้เตยชัยกำลัง
ไม่ใช่เหมือนหูเนี่ย
เตยชัยกำลังจอกยอดของไฟล้านนะครับ
แกนมาสู่
นี่คือมืออัดเท่านั้นครับมืออัดบอกบีเตยชัย
จังไงปากอัด
ตำนี้ก็เอาเนาะ ตอนนี้ไฟล้านกระจอกแล้วนะครับ กำลัง
เอาทีละถังก็ได้หรอกนะ
ใส่น้ำนะครับใส่น้ำเต็มโกนนะครับใส่น้ำเต็มโกน
ดื่มลงไป
ใส่น้ำเต็มโกน
อัน
สองถังจะสิเต็มโกนบุบุ
บ่เต็มแล้วครับมัน
เต็มแล้ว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 เอาครับขอแรงนะครับ โอ้ ระวังหางเด้อ
ปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยเลยปล่อยโดด
ค่อยบอกค่อยจากันเด้อ
หลายคนเนาะ
ค่อยบอกค่อยจากัน
ยากแล้ว กูก็จะเป็นน้องกูเลยเว้ยเอากู
พี่ออส
โอ้จาน เอาเทียบอาจารย์
นั่นแหละครับเอาได้ผมก็เอา
กินขาย
มีเสียงอยู่บ้าง
คิงโพดำลายเดียวกัน อ่ะน้องฟ้าใสนะครับน้องฟ้าใสล่างๆ
วุ่นไม่งั้น
รอดรอดรอดลูกพี่รอด
รอดได้ไหม รวมแห้งกันหรอ ห่วย
เดินทางเข้าสู่ฐานนี่คือบั้งไฟล้านครับ บั้งไฟล้านทีมงานขวัญใจมหาชนแนวเทวดาครับ
แบงแบงแบงเนี่ยเหยียดขึ้นสูงเลย
เดี๋ยวก็ติด ถือไอโอ้เลย
เดี๋ยวไปก่อนเดี๋ยวก่อนไปก่อน
ที่นี่อย่างเดียว
เอาผสมผสาน กับผสมผสานอ่ะ ดึง เอาหัวก่อนหัวก่อน ไปเอาขึ้นไปขึ้นมาละขึ้นไป อ่ะถ่ายรูปถ่ายรูปเร็วผมเป็นเรื่องเสียหายอะไรได้แบบนี้
เอาเส้นนี้ก่อนต้นเอาเส้นนี้ก่อนต้นเอาเส้นนี้ก่อนเอาเส้นนี้ก่อน เอาเส้นนี้ก่อน
บ่มันจ่อมันบ่ได้มันจ่อโพดมันจ่อโพด
บ่มันก็เอาตำลงอีกบ่เหลือหลายบ่เหลือหลายบ่เหลือหลาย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 
เดียวเดียว
เอาใส่บ่ ศอกหนึ่งศอกหนึ่ง
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเดี๋ยว
เออใส่เทเลเซน
เอาโอเคโอเคเอาพลิกใส่เด้อพลิกใส่เด้อ พลิกใส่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 
ย้อนย้อนย้อน เอาลูกมา มา
ได้ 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 เหลือบ่ ได้บ่
เออ กูฮู้อยู่ดอก
ทางล่าง
สุดแล้ว สุดแล้ว
โอเค เดี๋ยวลงไป
ย้อน ย้อน ย้อน
บอก ไป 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 มาตีมาเติม มา ไป มาดิ
ออกเด้อ ออกเด้อ ออก บอกเขาออกเนี่ยนั่น เปียกๆ ออก ออก
ต่อไปข้างล่าง
ยกไปเลยเดี๋ยว ยกไปซอยข้างล่าง
ต้น เอาต้น ต้น เอาไป เดี๋ยวต้น เดี๋ยวต้น ถ่าย เอา โอเค โอเค เอา ของเลย
สาวแกในห้างเข้ามา
เอาขึ้นมาหลายมันกีดกัน
อันนั้นเตรียมไป
อันนี้ เอา อันนี้ อัด ทิ้งบั้งไฟออกให้นะ
มื้ออื่นไปธรรมดาเด้อ มื้ออื่นน่ะสิไปบรรทุกครับแม่ แล้วสาวแกในห้างผู้ใดไม่มี
ขึ้นได้ มันหูดขึ้นได้
เอา พอ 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 พอ
แ
กะก่อน แกะก่อน แกะก่อน
สิไปเห็นกันเนี่ย สิว่าต้องมาตกลงกันซะก่อน
เออ กูเฮ็ดดอก
เออ มาอ้วนเยอะ
เอา เงี้ย เอาเงี้ย อัด อัด อัด
เต้นเรื่อยๆ ดอก
เดี๋ยว เดี๋ยว กูแกะก่อน มันคาเสือกแดงนี่แหละอยู่นี่ นี่ ต้นโป เออ มา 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 เดี๋ยว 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 ใจเย็นๆ มัดดี เพิ่นมัดดี เพิ่นมัดดี เพิ่นมัดไว้ดี
เออ ปีละเทื่อโดนเด็ดใจ
เดือนนั้นทะยานเลยวะ
ครับ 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 เดี๋ยวเด้อ เอาเสือกเด้อ เสือกเด้อ เสือก เสือก
เอา เอา เอา
พอละไป เบิ่งกันครับเด้อ นาแลว่ามันหอยบักเชอรี่
เดี๋ยว เดี๋ยว คายก่อน คายออกก่อน เอา
มันเรียกไปเรียกมา
ไอ้เด่น เอา เอา เขา แนบเขา แนบเขา โอเคแล้ว ตัวนี้ย่าน บ่ ตัวประคองซื่อ ตัวนี้ประคองซื่อ
ประคองเดี๋ยว เดี๋ยว
ตัวย่านนี่ตัวประคอง
อร่อยตา บั้งไฟใหญ่ของล้าน ล้านของแอดเทวดา ครับ ขอให้ครับที่เทวดาเทวดาท่าน อยู่ที่นี่จะเป็นปัจจัยอยู่
กราบ กราบ กราบหน่อยเนี่ย กราบหน่อยขึ้นมาเนี่ย
110,000 เฉพาะเงินฝาก 92,000 เหลือจากนั้นเงินทีมงานนิดๆ หน่อย
ๆ ฮะ หัวไปทางขวาประสาน หัวไปพี่
หัว หัว หัว
<laughs> พลิกด่างครับพี่ป่ะ
ไอ้ต้นบิดไอ้
แขนเดียว เดี๋ยวมาบิดแม่บิดเร็วหัน เนี่ยมึงก่อนเนี่ยมึงก่อน ได้ เอาหัวไปเพ่เอาหัวไปเพ่
เดี๋ยว
เอากาบกล้วยมาห้องกัน กาบกล้วยมาห้องกันมันห่างมันห่างมันห่าง
เดี๋ยวกาบกล้วยมึง
เบลเบล เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ทอนมา บ่ทันได้ผู้กินพ่อครับ
เอา งานออกแน่ไปไหน
พ่อบ่
สบาย คนนี้
ยกไปหางพี่
ผ่านรถเลย
ไปแล้ว
มือยังเอาขึ้น ผ่านหอดไฟลาดกระเบื้องเตียง แต่แสงที่เนี่ยไปอยู่ห้องไหนมาแบบนี้ หรือเมื่อไรบุญ
เป็นไง
ไหนล่ะไม่กำไปไหนล่ะ
เอาบิดมาด่างให้มาเอาด่างให้บิดเด้อเอาด่างให้บิดเด้อ สู้หัวไปพุ่นไป ฮะ
น้ำมัน
เอา แม่ จับตัวนี้ไว้ที่อันจับตัวเทิงไว้ที่เลย
เอาประสานประสานประสาน
เดี๋ยวเขาล็อกเกียร์ก่อน นี่เขาล็อกเกียร์ก่อน เอาสูตรลงไปเลย
บ่มันบ่ติดแต่มองนี้ไอ้
บ่เอาสูตรตัวเทิงนี่ลงไปตัวเทิงลงไป
ครับเป็นที่หนึ่งงานนะครับสำหรับไฟของทีมงานแอดเทวดาลานแอดเทวดา เรื่องราคาเรื่อยๆเสวนา
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
หากว่าพี่น้องอยากจะเป็นเจ้าของรถ โตโยต้าวีออส ยังมีเวลาให้พี่น้องได้ ซื้อบัตร200 บาทนะครับรถคันนี้
พอสาร
แค่200นะครับ
เขาก็ว่าเอาหัวไปพุ่น น้อยๆมึงน้อยๆมึง น้อยๆมึง ไปบ่ เอาเด้อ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 เอาแล้วเด้อ เสือกล็อกหางครับเสือกล็อกหางพ่อโบ เอาเด้อครับเด้อครับเด้อ
กับบั้งไฟของทีมงานสากลเบิกฟ้า เตรียมเคลื่อนพลเข้าฐาน นาทีระทึกใจกำลังจะเกิด กับความปลอดภัยมาเป็นที่หนึ่งในสนาม ครับ ตอนนี้โชว์นะครับ โดยเหน่งนำชัยครับ นี่ สวยงามมากๆ เพียง 40 เพียง 40 จากถิ่นดินแดนวัง จักรจานไปร่อนตามงานบุญประเพณี อาศัยสายตาสองดวงที่มีนำทางขอมีนำเพิ่น คนเดินทั่วไปทั่ว มันจะได้ โอ้โห ไปลูกไปลูกไปลูกไป ไป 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 ดันไป ไป ไปสุดๆ ไปได้สบายมาก เอา เบิ่งกันไป การหางเริ่ม
หางแอ๊ดเทวดา ลุ้นกันอยู่ครับ เบิ่งพ่อแดนะครับ บั้งไฟล้านนะครับ ขวัญใจมหาชนแอ๊ดเทวดา พ่อแดกำลัง
85 ผ่าน
พ่อแดกำลังตามหางอยู่นะครับ หางของไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับ
ส่วนตัวของฝาขาว ครับผม
ฝาขาวแล้ว
ครับ สบายใจนะครับ
ได้ช่อง ได้ช่องพอดี
กับใช้หลังคองเอาเลยเด้อ หลังคองเอาเลย
โอเคครับ
หาช่องดีๆ ให้พี่ให้น้อง
เอาช่องคิวๆ ที่สุดนี่แหละครับ
ครับผม 315 คะแนนผ่านไป
300 ผ่านแล้วละนะครับ บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดา
สบายใจท่าน ครับ ขอความปลอดภัยทางหนองยางเลยเด้อท่านเด้อ โทรศัพท์ไปด้วย
ตามลงมา ขึ้น
ฟังเวลาครับ
318
318 318 คะแนนครับ บั้งไฟล้านแอ๊ดเทวดานะครับ บั้งไฟล้าน 318 ครับ ขวัญใจมหาชนของแท้ครับผมพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตามครับ
บั้งไฟของทีมงานสากลครับ เรียบร้อย ขยับได้นะครับ ขยับได้ท่าน มา ถือว่าทีมงานของสากล
หวานเจี๊ยบวันนี้
ทาง อ.เฉลิมพลครับ ขอเป็น
แน่นอนของเขา